เก็บใครเก็บ เอ้าใครเก็บอ่ะ
อ๋อเรายิงได้ด้วยใช่ไหม
พ่อดูให้หน่อยว่าใครเก็บ
ไม่รู้เลยนะ
เอาหนูเก็บนี่หว่า
ยิงแล้วอ่ะ
ตายไม่เกิดนะฮะตายแล้วตายเลย
ยิงดิ
ตายแล้วตายเลย เรื่องไม่เพิ่มด้วยนะเกมเนี้ย
หืม ไม่รีโหลดวะ
ไปวางบอมก่อน มาวางบอมแล้วนะพ่อ
โอ้โหตาย
วางบอมแล้วนะ ไม่เหลือสองเลยเหรอ
อันนี้ดูใครอยู่เนี่ย
หนูนี่แหละเหลือหนูคนเดียวแล้วเนี่ย
เขาแล้วเรารู้ไหมว่าทีมมันเหลือกี่คน
เหลือสอง เหลือหนึ่ง้
โอ มันมาแล้วไอ้
เฮ้ยกระสุนหมด
แจ๋ว
เกือบตาย
อ๋ออันนี้เรานำใช่ไหมโอเค โอ้ต้องรักษาชีวิตอย่าให้โดนยิงตั้งง่ายๆไป
เป็นไงล่ะ เก็บระเบิดด้วย ไม่ต้องเก็บโอเคเก็บเอง
โอเค
ไปบีเลยไปบีไปบี
โอเคโอเค ตายหนึ่งใช่ไหม
มีมีในนั้นในนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนลางคนวางจะตาย
เฮ้ยตายแล้วโอ้ในนี้ว่ะ
กุจี แมงกุจีอ่ะ
รอ รอระเบิดแล้วนะ
โอ้โหเกือบตายฮะ ทีมมันเหลือหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย เห็นแล้ว
มันต้องมากู้ไหน
ได้ยินเสียงเท้า
เสียงเพื่อน
ไหนไหนไอ้อยู่ไหนโอเคเข้าเข้าไป อ่าเรียบร้อยชนะ
โดนมีดฟันหลังไปดิ
แล้วโอ้เขาไม่ทันมองว่ะใครฟัน
หนูนี่แหละฟันมัน โดนมีดฟันหลังไปสิไม่ดูหลัง
เออเออเออไหนไหนไม่มีภาพช้าเหรอโอ้ย เยี่ยมเยี่ยม
ไม่มีใครเก็บเลยเหรอมีหนูเก็บคนเนี่ย
ไปดิมันต้องมีแผนกคุ้มกันดิ คุ้มกันคุ้มกันอ่ะ
มีมีมีข้างหน้ามี
ตายดิเฮ้ยตายดิเฮ้ย เหลือสองเหลือสอง
ไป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 
แล้วก็มีใครที่นี่
มาแล้ว ตายดิเฮ้ยตายดิเฮ้ยไอ้ลบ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  จังหวะ reload ต้องลบ เดี๋ยวตัวเดียวอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แจ๋ว
ยิงโดนได้ไงวะ มันล่องหนนะ
โอ้มาดีมาดีมาดี
เปลี่ยนฝั่งแล้วนะ
เปลี่ยนฝั่งคือ
เราจะกลายเป็นผู้ เราจะไม่ใช่เราจะเป็นหน่วยกู้ระเบิดแทนหน่วยกู้ระเบิด
กู้ระเบิดใช่ไหม
ถ้ามันวางเราต้องไปกู้
อ๋ออ๋อ แต่ว่าหลักๆเราคือเราต้องยิงมัน
แต่ถ้าเราฆ่า แต่ถ้าเราฆ่ามันหมดแล้วเราก็ต้องกู้ระเบิดด้วยนะถ้ามันวางแล้วอะ
เอ้าไอ้ห่าเพื่อนดีกว่า เอ้า
ปล่อยให้มันวางพ่อ
โอ้โหตายก่อนไอ้ห่า ไม่น่าเลยเพื่อน โอ้โหมันนำว่ะ
มันวางระเบิดแล้ว อู้หู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังนำอยู่
เรายังนำอยู่
เรายังนำอยู่อีกเราชนะอีกครั้งเราก็ชนะได้
คือจะปล่อยให้มัน นั้นไหม
ตีตื้นไม่ได้ดิใช่ไหมโอเคโอเค
โอเครอให้มันวางหนูจะรอให้มันวางก่อนนะ ไปละ ขึ้นไปละ ขึ้นมาสู้
เราวิ่งทะเลอะทะล่าไม่ได้ว่ะเนอะ
ใช่
ไปคนเดียวก็ไม่ดีนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะวางบอมบี
โอ้โหตายก่อนอีกแล้ว อะไรวะ โอ้ไอตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งเดิมเลยไอไอตัวนี้มันซุ่มอยู่ตำแหน่งเดิมเลยว่ะ
ตายไปซะไม่ต้องวาง
ไอไอเสียเปรียบว่ะ เหลือไอคนเดียว
ทำไม ฮะ
เหลือไอคนเดียว
งั้นมันก็ต้องไปเอาระเบิดอยู่ตรงนั้นมาสิ
มันมาแล้วไอ้ ข้างล่าง แจ๋ว ไอ้มันมามันเข้ามาหาไอ้
มันออกไปแล้ว มันจะไปวางบอมเอเหรอ
เจ๋ว
ไม่ใช่
เจ๋วสุดยอดไอ้ไอ้เก็บสามเลยว่ะ เฮ้ย
บอกเลยว่าต้องมีซิก
โอ้ยพ่อบู๊มากไปว่ะวะบู๊มากไปโดนยิงเลย แล้วอย่างนี้บู๊วะบู๊ไปไม่ดีนะ วางระเบิด
คือต้องรอให้เขาบุกมาก่อน หลักการหนูนะหลักการหนูนะ
อืม
ใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะคนที่เล่นน่ะ
<laughs>
คนที่เล่นเกมนี้นะคนที่ดู เฉพาะคนที่ดูนะ
เออ
สามารถเอาไปใช้ได้
โอ้ยดูคะแนนห่างกันลิบลับ
เฮ้ยเฮ้ย ห้าสิบสี่